อยากทำเสื้อใส่ด้วยตัวเองแต่ไม่อยากเสียค่าบล็อกมีวิธีไหนมั่งนะครับ งาน ดี ที จี นะครับเป็นหนึ่งอีกวิธีของการเลือกเสื้อผ้าลายสกรีนมาใส่นะครับ โดยวิธีแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้บล็อกสกรีนหรือการทำบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะงาน ดี ที จี นะครับคือการใช้เครื่องนะครับ Direct to Garment พิมพ์ลวดลายลงบนเนื้อผ้าโดยตรงที่มีความละเอียดสูง พอใช้หัวพิมพ์ที่ออกมาโดยเฉพาะสำหรับการพิมพ์หมึกนะครับลงบนเสื้อยืดทำให้ไม่เสียรายละเอียดของแบบที่นำมาพิมพ์ลงเสื้อ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความรวดเร็วนะครับและตัดปัญหาข้อจำกัดการทำของสีเยอะนั่นเองนะครับและไม่จำเป็นต้องสั่งจำนวนเยอะก็ทำได้นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับวิธี silk screen หรือบล็อกสกรีน ซึ่งต้องใช้เวลาและมีต้นทุนที่สูงกว่า และไม่คุ้มกับการผลิตในจำนวนไม่มากด้วยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจเสื้อยืดสกรีนกับทางเรานะครับเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับอยากได้เสื้อเปล่าเสื้อยืดสกรีนเสื้อโปโลหรืองานปัก เสื้อยืดออกแบบเองหรือเสื้อกลุ่มเพื่อนงาน sublimation ต่างๆนะครับร้านเรามีความเชี่ยวชาญต่างๆ ในรูปแบบงานที่มีทั้งหมดนะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ